เครื่องคั้นกะทิสแตนเลสหกน็อตนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงคุณอนงนาถนะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ การดูแลรักษาก็มีอัจฉริยะสองที่นะครับหนึ่งที่สองที่แล้วก็มีน้ำมันเฟืองนะครับ น้ำมันเฟืองนี่ค่อยดูจากตาแมวนะครับ ว่ามันลดลงไปหรือเปล่าเพราะอันนี้กำลัง ปั่นเครื่องอยู่สองร้อยฟอตนะครับ ตัวนี้สามารถ เดินหน้าได้ถอยหลังได้นะครับ อ่าอันนี้ผมต่อแบบเดินหน้าถอยหลังให้นะครับ เอ่อที่ว่าหกน็อตก็คือนับจากตรงนี้นะครับ อ่าหกน็อตนะครับ ก็จะมีตัวทีให้นะครับอ่าตัวทีนี้จะแถมให้ไปเอาไว้สำหรับถอดนะครับ ถอดทำความสะอาดนะครับ ก็เวลาใส่ให้จำหัวมันคือหัวก็คือด้านนี้นะครับ ก็จะมีสลักอยู่นะครับ ซ้ายขวา เวลาถอดออกเวลาใส่ก็กลับใส่ที่เดิมนะครับ อ่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรพยายามอย่าให้ของแข็งอะไรที่นอกเหนือจาก มะพร้าวลงไปนะครับ ก็พวกน็อตพวกอะไรนี้ ต้องหาของมาปิดนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าไปปั่นปุ๊บเกลียวมันจะเสียเลย ตัวนี้นอกจากปั่น มะพร้าวแล้วก็สามารถปั่น ปั่นน้ำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ อ่าโอเค ติดขัดตรงไหนโทรมาถามนะครับ เบอร์ผมอยู่ตรงนี้